เดี๋ยวนี้ผู้นำเพิ่นออกไปไถนาอย่าจับ
อ๋อ
ตะกี้บุ้งเราไปเจอเป็นตะกี้เจ้า คืน แม่ถวกกันนะ ฝังแล้วบ่ยายฝังแล้ว เอออันนั้น
ได้ครับเอาไปได้
เข็นอย่างเดียว
อย่างเดียว โอเคอย่างเดียวครับผม
เข็นวีลแชร์อย่างเดียว
แล้ว ผมนัดหมายกับทีมงานพมจวันนี้พอดีเปิดมาก่อนวันวาเนาะจริงๆผมนัดวันนี้บ่ายโมงเนาะบ่ายโมงถึงบ่ายสองเนี่ยก็บอกเป็นอย่างผมผมให้กำลังใจ ให้ให้ครอบครัวเนาะแต่ในส่วน ครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดลำปาง ได้ มอบหมายให้หน่วยงานพม.ลำปาง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และอาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์หรืออพม.ในพื้นที่ตำบลแม่ถอดอำเภอเถินจังหวัดลำปาง ร่วมลงพื้นที่ เยี่ยม ชายพิการ โดยน้องชายเอาโฉนดที่ดินเนี่ยไป วางประกันเงินกู้ เพื่อไปหา รายได้หรือหาอาชีพที่ต่างประเทศ และ ทิ้งให้ ยายตา แล้วก็ ชายพิการ ได้อยู่ลำพัง ไม่สามารถที่จะ ส่งเงินกู้ แต่ละปีให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส นะครับวันนี้หน่วยงานกระทรวงพม.หลายภาคส่วนโดยเฉพาะอพม.จะได้ร่วม ประสาน ร่วมกัน กับธกส.เพื่อลดภาระหนี้สิน ประนอมหนี้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับคาดว่าน่าจะได้รับการความร่วมมือจากธกส.เพื่อลดภาระหนี้นะครับให้น้อยลงและมีแรงที่จะส่งเนื่องจากว่าคุณยายก็อายุเยอะ นะครับแล้วก็ พี่ที่เป็นพิการก็ไม่สามารถที่จะทำอาชีพได้นะครับแล้วก็น้องชายที่นำโฉนดไปที่ดินที่ต่างประเทศก็ ไม่ค่อยไม่ได้ส่งเงินมาให้กับครอบครัวเท่าไหร่เพราะฉะนั้น เพราะนั้นทางสองท่านนี้ก็ต้องทั้งคุณยายและชายพิการก็ต้องพยายามดิ้นรนดังนั้น เราหน่วยงานกระทรวงพม.จะพยายามเร่งประสาน หลายภาคส่วนให้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับเพื่อ บรรเทาความเดือดร้อนต่อไปครับผม
มาเข็นรถนี่ก็คงมาเพิ่นเนาะเห็นยายเนาะ
นั้น
ประธานอพมครับ
อ่า
ตำบลค่ะ
ตำบลเนาะ
มันไม่ใช่กินพริกกินเจียวมันจะกินต้มกิน
ตำบล
ป้าคะ
วันหนึ่งกินอะไรบ้างครับ
ทุกทุกทีย้ายกินอยู่กันยังไดครับ
กินอยู่ยังได้ก็อยู่อย่างโบราณบ้านเมียงก็กินผักกินไม้กินอย่างวันบางครั้งเอกอะ
อืมกินแบบประหยัดนะครับเนาะ
เออ
อ่ากินแบบประหยัด
เก็บผักเก็บหญ้ากินนะ
อ่า
อ่าส่วนมากนี่เป็นอะไรอาหารหลัก
ซื้อของ โดยมากจะซื้อของอ่ะ ซื้อของหมูเป็นไก่อย่างที่เขามาขายเนี่ยกะ
เออ
อืม
เออ
อ่ายายกินนั้น
เออซื้อหมูไก่กินเนาะเดือนหนึ่งเยอะไหม
อืม
เดือนหนึ่งเสี่ยงหนักก่อน
มัน มันก็บ่เยอะเท่าไรสักวันก็บ่ชื่อไปแหละ
เออ
เออ
สักวัน
ใส่ตู้เย็นไว้เนาะครับเนาะ
เออ
อ่ามันคน
กินข้าวเหนียวแหละ
กินข้าวเหนียวแล้วคนนั้นกินข้าวเจ้า
เออเออ
อืม
กินที่เหมือนกันสองคนกินคนละอย่าง
เออกินข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวเนาะ
อ่า
ย้ายอยากให้เปิ่นจ่วยอย่างพองครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น แน่ช่วยที่ว่า ที่ว่าเขาไปยืดออกไปเนี่ยที่ว่ามันดอกเนี่ยนะ
อืม อืม
พอมันยายมีแต่ อ่า
มันคงจะหาหาจะได้ละ
นะ มันไปมันก็ไปสะดวกกับกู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 รถแข่งก็ขี่ได้อะ
อืม
ครับ
ซ้อนเขายังไม่ได้เลยนะรถแข่งเมา
ครับ
อ๋อ
อ่า
อยากจะให้อยากจะให้เขาช่วยเนาะ
อ่า
ธกสบ้านไหนบ้านเราเนี่ยเหรอ
บ้านเรานี่ก็เถอะนี่ก็
ธกสเถิดนี่เนาะ
อืม
อ่า
อืม
โอเค
โอเค